ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
ครับ สวัสดีครับ
ซี ทั้งสองช่องค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ค่ะ ช่องมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel นะคะ
ครับผม วันนี้นะครับท่านผู้ชม <coughs> ก็ที่มานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันสองคนเนี่ยครับสองตายายสองเท่านี่ก็คือ ผมฝันนะครับ เพองวดที่แล้วยังเสียใจอยู่ครับ ที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งได้ยินได้ฟังนำกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมไปซอยงานญาตินะครับงวดที่แล้วงานบวชนะครับ
งานบวช ค่ะ
ไปเตรียมงานซอยเพิ่นเมื่อนั้นไปตรงกับวันที่หนึ่งพอดีนะครับงวดที่แล้ว
แม่นค่ะ
ก็คือว่า
มื้อเลขออก
งวดที่แล้วนะครับของของงวดวันที่หนึ่งเมษาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับก็คือคืนวันที่คืนวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคืนนั้นนะผมฝันนะครับฝันเห็นปู่พญาเต่านะครับเอาเงินมาให้ผม สามสิบหกบาทให้ไปซื้อประทัดนะครับนั่นแหละครับผมผมได้โชคนำตัวนั้นแหละแต่ว่ามือนั้นน่ะย่ามกลางเว้นบ่มีเวลาสิสิอะไรลงคลิปไหม
แม่นค่ะ
เพราะมันเป็นยากสารวนอยู่กับการเตรียมงานเพราะว่าสิเป็นขนเต็นท์นะครับขนเต็นท์ขนโต๊ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นจัดงานใหญ่นะครับญาติฝ่ายญาติทางแม่ผมเนาะครับเป็นญาติผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบวชลูกชายนะครับมื้อนั้นเบิดมือเลยครับเมียเอแล่เลยแต่ว่าก็ยังดีมื้อนั้นมันมีมีคนมามาขายนะครับมาขาย
ลอตเตอรี่
อ่าผมก็เลยได้ซื้อไว้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้ซื้อไว้ก็บ่ได้ซื้อหลายโต
บ่บ่ บ่กลับบ่หยังจ้อย สามหก ตัวเดียวโดด ๆ เลย
อืมครับก็
ค่ะ แต่ว่าเสียดายบ่ได้ลงคลิป
อืมปู่ปู่เพิ่นมาให้โชคเนาะ
ค่ะ
แล้วที่นี่มางวดนี้นะครับ
ฝันอีกคือเก่า
อืมน้องน้ำเพิ่นมาแต่ธุระทางใดบุญนะครับครับเพิ่นมา
มาแต่ถ่ายคลิป
มาแต่ถ่ายคลิปนะครับ
ค่ะ
ไปกับอันเอ่อพี่ปู่เพิ่นล่ะครับมื้อนี้มื้อนี้ที่ผมบ่ทันได้ออกไปไสก็คือมาแต่พากันไปเกี่ยวหญ้างัวนะครับเกี่ยวหญ้างัวมา
อืมแดดคักโพดมันแดด
เมีย มันแดด
ตอนกลางวันน่ะแดดแรงมาก
แดดแรงฮ้อนเหย้าแดดบอกง่ายๆว่าอ่าสวอยแดดก็เลยเมียลา
ค่ะ สวยแดด
มื้อนี้อืมก็โทรถามหนุ่มอามอยู่หนุ่มอามก็
หม่ำก็วิน
ก็วินเมาแดดคือกันก็เพิ่นก็บ่ได้ไปไสทั้งยากหนุ่มอามก็ยากนำมัน
อืม วินปวดหัว
พาลูกไปสอบอ่าไปเข้าโรงเรียนสี
นะสมัครสมัครเรียน
สมัครเรียนแล้วที่นี่แม่แต้นะครับที่เพิ่นอยู่นำที่เพิ่นพิการทางสายตา หนุ่มอาร์มเพิ่นก็เที่ยวพาไปหาหมอเรื่อยนะครับ ก็ลางเที่ย
นี่เนาะ อากาศร้อนแบบผู้เฒ่าก็วินดู๋เนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ
อย่าว่าแต่ผู้เฒ่าเลยผู้หนุ่มก็วินคือกัน
แม่น ที่นี่เวลาไปถ่ายคลิปก็เลย เลยบ่บ่ตรงกันเลยบ่บ่พร้อมกันเพราะว่ามันต่างคนต่างยากเวลาก็เลยบ่ตรงกันนะครับ
แม่นค่ะ
พอผมว่าง อีกทางหนึ่งเพิ่นก็บ่ว่าง
อืม
ก็บ่เป็นหยังนะครับช่วงนี้ก็ อ่าคือทีมงานทุกช่อง ก็ยังไปมาหาสู่กันก็ นะครับก็ยังพยายามไปถ่ายคลิปเพื่อสิ ไปหาแนวทางขอโชคขอลาภนำศาลปู่ตาตามศาลต่างๆมาให้
แม่นค่ะ
เอฟ ซี ตลอดนะครับนี่คือการทำงานของทีมงานคืองานก็คืองานนะครับ แต่ว่าภารกิจในครอบครัวก็มีก็ต้องดูแลในส่วนนั้นนำนะครับกับบ่ถิ่ม ทางใดทางหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวสิชวนรวมตัวกันอยู่ดอก คันว่าง
อืม
ว่างตรงกัน
ก็ก็คุย
ต้องมีจักมื้อหนึ่งล่ะเราสิว่างตรงกันเนาะค่ะ
คุยกับนุ่มอามอยู่เพิ่นครับ นุ่มอามกับน้องน้ำกับผู้แพ็กพวกนี้ก็คุยกันอยู่กับพอท้องแล
อืม
นะครับ
หามื้อว่างไป
เออ แม่นหามือว่างอยู่
ไปนำกัน
เดี๋ยว ไอ้ที่ที่ความฝันผมสิเล่านี่เนาะครับ เอ่อหลังจาก หลังจากมื้อนี้ไปนะครับอาจจะเป็นวันที่ประมาณวันที่สิบสามนะครับ ผมผมสิได้ไปซื้อของไปเซ่นไหว้ปู่พญาเต่าอยู่ครับวันที่สิบสามก็สิซื้อประทัดไปจุด
อืม อุ๊ย ที่งวดที่แล้วที่ฝันบ่
ถวาย
ฝันว่าปู่ให้เงิน สามสิบหก บาทไปซื้อประทัด
เออ แม่น นั่นแหละ
อืม
คือผมว่าสิไปซื้อให้เพิ่นช่วง ปีใหม่ไทยก็คือวันที่สิบสาม
อืมสิบสาม
เมษายนนี่แหละครับวันสงกรานต์พอดีแล้วก็สิไป คือไปสรงน้ำ ไปรดน้ำดำหัวให้ปู่พญาเต่านำนะครับ
อืม
ก็สิ ส่วนผู้ใดว่าง ก็ก็สิส่วน ไปนำผู้ใดบ่ว่างก็ก็มื้อนั้นก็จังเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิว่างผู้ใดแน่เนาะ ก็ต้องเบิ่งก่อน แต่ว่าอยากอยากให้ไปนำกันทุกคนล่ะมื้อนั้นแต่ว่า ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่า เพิ่นสิว่างบ่ว่าง
แม่นค่ะ
อืมคันว่างก็จังเพิ่นก็จังได้ไป นะครับ
ก็ชวนซุคน คันผู้ใดว่างก็ไปนำกัน
อืม
คันบ่ว่างก็บ่เป็นหยัง
อืมอืม อืมเพราะว่าเข้าใจนะครับเข้าใจแต่ละคนบ่จะไปฝืน
ค่ะ
อ่าความรู้สึกกันนะครับบางเที่ยเพิ่นอาจสิไปมื้อหลังก็ได้
แม่นค่ะ
คือเพิ่นเพิ่นพร้อม เพิ่น
แต่ว่าเอาที่แน่ๆคือ มาวินกับป้าต๋อยนี่ล่ะไป
ไปครับไปแท้ผมต้องซื้อประทัดนะครับของเซ่นไหว้
ค่ะไป เดี๋ยวสิไปลุ้นหางประทัดนำว่า สิ
อืม
ปู่พญาเต่าเพิ่นสิให้ตัวใด
เออ
แต่ว่าคือแม่นคักแท้ แต่ว่า เอฟ ซี ก็ว่าอยู่เดะว่า บ่ได้ลงคลิปก็เสียใจอยู่เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษหลายๆ
ครับครับก็ ครับก็ต้องขอโทษขอกราบขออภัย
มาวินเพิ่นฝันอีหลี
เอฟ ซีหลายๆท่านนะครับเพราะว่ามื้อนั้น
ค่ะ
คือผมไปซอยงานญาติแล้ว ผมก็บ่ได้เอาเอาโทรศัพท์อ่าที่ถ่ายคลิปไปนำนะครับ เคียงที่ถ่ายคลิปก็บ่ได้เอาไปเพราะว่าที่จริงคันผมได้เอาไปนำผมไปตั้งเพราะ ไปตั้งเขาถ่ายคลิปลง ไลฟ์สดมันก็สิทันอยู่แต่ว่ามื้อนั้นบ่ได้เอากล้องไปเพราะว่ามันก็อยู่คนละหมู่บ้านกัน
บ่มันสิไปซอยงานเดี๋ยวเอากล้องไปจั่งใดเนาะ
อืมก็บ่ได้
ไปยกนั่นยกนี่เดี๋ยวก็ขึ้นรถลงรถเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เฮ็ดใช้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มัน
เออ อืม
งาน คันเป็นการเป็นงานนี่มันยุ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อืมสารวนเลยล่ะหัวหมุนปานน็อตล่ะ
เออ เพิ่นแนวเพิ่นก็มีลูกชายผู้เดียวนะครับที่นี่ผมก็เป็นญาติญาติผู้น้องญาติอ่า
ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องเพิ่นแต่ว่าเป็นเป็นญาติผู้น้อยนะครับเพิ่นเอิ้นใส่ได้ก็ก็คือต้องซอยเพราะว่าสิเป็นทางพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ เลี้ยงเต็นท์เลี้ยงโต๊ะ เอ่อ เลี้ยงน้ำ นะครับก็หลายอย่างแหละครับ
เอา
อธิบายไปมันก็
เอามาเข้าความฝันซะบัดทีนี้ฝันว่าจั่งใด
อืม ครับ ทีนี้ก็มาเข้าความฝันเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็มื้อนี้สิได้มาเว้ามาคุย ครับมาแบ่งปัน อ่าเลขเขาว่าเขาจังใดก็ก็จะว่าผมเลยครับเพราะว่าลางเที่ย เอ่อบางครั้งเนาะครับผมผมมาแก้ความฝันให้ฟังเลขกับว่าเขาก็มีลางเที่ยกับเขา นะครับลางเที่ยกับเขาก็คือจังช่วงนั้น ผมฝันเห็นรถคู่แพ็ก อ่าบีบแตรมาแต่พุ่น เลขกับเขาทั้งสามตัวนะครับที่หกเก้าศูนย์บ่ทะเบียนรถเพิ่น
แม่นหกเก้าศูนย์ทะเบียนรถ
นะครับตอนนั้น อืม ที่ฝันนั่นอันใดอีกอะไอ้ ที่มันออกบ้านเลขที่นะครับ ฝันเห็นเต่าบ่หรืออันใด ก็ ออกบ้านเลขที่บ้านเลขที่ผมหนึ่งเจ็ดเก้า ก็เข่านะครับตอนนั้น เอามือนี้เนาะครับ ผมผมฝันขึ้นนั่นผมฝันว่า ผมคือจังไป ไปทำบุญนี่แหละ ผมไปทำบุญผมก็ขี่มอไซค์ไปนะครับ มอไซค์เป็นเป็นมอไซค์คันนั้น คันคลิกไหม คันคลิกที่อันผู้แพ็กเคยเอาไปถ่ายคลิป
เจ็ดหกหนึ่งสองทะเบียนรถมอไซค์คันคลิกเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืมเจ็ดหกหนึ่งสองนะครับ ไปกับยายต่อย ซ้อนท้ายยายต่อยซ้อนท้ายผมเป็นคนขับก็ขี่ไป เอาว่าสิไปวัดไปทำบุญพัด ภาพผัดเวียไปคือจังคือจังขี่รถไปทางเลาะห้วย เป็นห้วยเป็นเป็นคลองไปนะครับขี่น้ำถนนเลาะคลองไป ไปเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้ผู้ชายเด้ ผู้ชายผมขาวๆยาง ยางหลังค่อมๆอยู่อยู่เลาะห้วยนะครับ เพิ่นเพิ่นก็ควักมือเอิ้นผม จอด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 พะนะ อัน สิพากันไป ไปวัดเป็นบ่เนี่ย เพิ่นถามผมเนาะครับ ตอนนี้ผมก็เลยว่าเอ้า พ่อใหญ่ พ่อใหญ่คือฮู้ว่า ตุข่อยสิไปวัด อันนี้ผมบอกภาษาอีสานเนาะครับ พ่อใหญ่ เจ้าเจ้าอยู่บ้านใดเจ้าคือมาย่างอยู่แถวนี้ พ่อใหญ่แล้วก็เออเออเฮียนพ่อใหญ่ก็อยู่แถวนี้ละ ทีนี้ผมก็เลยถามคุยกันกับเพิ่นเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยว่า อ่ามักเท้า พ่อใหญ่อยากกิน อยากกินข้าวกับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ไหมพะนะ โต ไปซื้อมาให้เฮาได้บ่พะนะ พอเพิ่นเว้าจังซั่นเนาะครับผมก็ เอ้า ผมกำลังว่าสิไปวัดบัดนี้แนวกินผมก็มีมีไปนำอยู่เด้อยู่ใน ตะกร้าผมเพราะว่าผมก็เตรียมกับข้าวสิไปวัดอยู่แล้วนะครับป้าต้อยก็เลยว่า อันกับข้าวมีมาอยู่เด้พ่อใหญ่พ่อใหญ่สิเอาบ่อยู่ในตะกร้าก็มี เพราะว่าผมก็ ทอดไข่เนาะไม่มีทอดไข่ที่ที่อยู่ในตะกร้าที่เอาไป กับมีของหวาน แล้วก็มีแกง ที่ใส่ตะกร้าไป วันนี้พ่อใหญ่แล้วว่าอยากกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ อันนี้บ่อยากดอกพะนั้นแล้วว่า
อืม
อยากกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ เฮาสิเอาเงินให้โตไปซื้อมาให้ได้บ่พะนะ ก็เลยรับปากเพิ่นได้ได้พ่อใหญ่คันพ่อใหญ่บ่กินอันนี้เดี๋ยว ผมสิไปซื้อมาให้ ผมก็เลยว่าเนาะครับ ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอบอกภาษากลางนำเนาะครับ ทีนี้ผมก็เลยนะครับ รับเงินจากจากพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นให้มาหก หกบาทห้าสิบนะครับให้มาหกบาทห้าสิบให้ไปซื้อแกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ มาให้แก ผม ที่นี่ ผมก็เลยเอาเงินรับเงินนำพ่อใหญ่ ไปซื้อแกงหน่อไม้ส้ม ก็เลยพายายต่อย กำลังสิไป วันนี้พ่อใหญ่ เราก็สี่ไปทางเฮียนเล่า เราว่า เอามาส่งพ่อใหญ่อยู่นี่เด้อ นี่เฮียนพ่อใหญ่อยู่ข้างหนองข้างห้วยนี่แหละนะ พอผมเลี้ยวไปท่านผู้ชม ผมก็ตกใจเอ้า เฮียนจังไหนมันเป็น เป็นศาลปู่พญาเต่าตัวนี้ นะครับผมเลี้ยวไปเป็นศาลปู่พญาเต่ายายต่อย เป็นศาลปู่ ที่นี่ ผมเรียกหาเดี๋ยวหาพ่อใหญ่เอา พ่อใหญ่ใส่เฮียนเจ้านี่มันศาล ปู่พญาเต่าเด่นเรียกหาคนบ่เห็นเหรอ
อืม
อยู่ในความฝันนี่ครับเรียกหาพ่อใหญ่นั่นบ่เห็น ผมก็เลยแปลกใจอ่ะแต่ว่า ผมได้รับเงินจากจากพ่อใหญ่คนนั้นแล้วผมก็เลย
หกบาทห้าสิบ
เออหกบาทห้าสิบผมก็เลยผมก็เลย
สิไปซื้อแกงหน่อไม้ส้ม
สิไปซื้อแกงหน่อไม้ส้มผมก็เลยต้องไปไปก่อนเนาะครับจัง เพิ่นว่าเพิ่นสี่สี่สี่ไปหา เฮียนเพิ่นที่ทางนั้นอยู่ทางที่ผมเหลียวไปเห็นว่ามันเป็นคือศาลปู่พญาเต่านั่นแหละครับ
อืม
ผมก็เลยไปไปซื้อ ไปไปซื้อแกงหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ ไปหาซื้อไสก็บ่มีผู้ขายให้
อืม
อืมบ่มี มันบ่มีแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
เขา เขาเฮ็ดกับข้าวอยู่แต่ว่าบ่มีแกงหน่อไม้ส้ม
แต่ว่าบ่มีแกงนี่อืมบัดนี้จนอ่าจนมาฮอดเฮียนเลยมาพายายต้อยไปหาไก่
อ๋อ
<laughs> พอดีหน่อไม้ส้มอยู่เฮียนผมก็หลายนะครับก็เลยมาแกง แกงหน่อไม้ส้มบัดนี้สิเอาไปสิเอาไปให้เพิ่นให้เพิ่นแต่ว่าเงินก็สิเอาไปคืนเพิ่นนำนะเพราะว่าผมไปหาซื้อบ่ได้แต่ว่า ผมเลยหาไก่อยู่แถวบ้านกับหน่อไม้ส้มผมมีเฮียนแกง แกงแล้วสิเอาไปให้เอาไปให้พ่อใหญ่
บ่แม่นปู่เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ่
ก็นี่แหละนี่แหละที่นี่
ฝัน
เออบัดนี้ไป ไปหาเพิ่นได้ที่นี่ ไปกับ ไปนำหาคนบ่เห็น เห็นแต่ศาลปู่อยู่หั่นปู่ศาลศาลปู่เต่า
อืม
นะครับ
แต่ว่านำหาพ่อใหญ่นั่นบ่เห็น
เห็นแต่ศาลปู่เต่า แม่นคือเราเป็นคนหลังค่อมๆเราผมขาวๆยังจำจำติดตาเลยครับยังยังจำติดตาเลยว่าเอ่อเพิ่นเป็นคนรูปร่างแบบใดเป็นผู้เฒ่าเอ่อหลังย่างค่อมๆเสื้อบ่นุ่งซ้ำเด้เสื้อบ่นุ่งคือจังผู้เฒ่าสมัยเก่าแม่ยายต๋อยเห็นบ่เฮ็ดเวียกจนว่า
อืม อืม แม่นผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นบ่ค่อยสิมักนุ่งเสื้อบ่มักใส่เสื้อ
เออเสื้อบ่ค่อยนุ่งแล้วแบบ ผ้าแพรอีโป้พาดบ่า
อืม
ไอ้ผ้าขาวม้าพาดบ่านะครับผ้าแพรอีโป้ก็คือผ้าขาวม้า
อืม
เอ่อเฒ่าผู้เฒ่าคนคนแก่คนเฒ่าสมัยก่อนนะครับ
มักถือผ้าขาวม้า
เอ่อ เสื้อก็ไม่ค่อยใส่นะครับทำงานจนจนหลังนี้จนผิวนี่ดำเลี่ยมเลยนะครับ สมัยก่อน แล้วทีนี้
อืม
เอาแกงหน่อไม้ส้มมาเสียวมามาให้มาให้พ่อใหญ่นี่หาบ่เห็น หาเล่าบ่เห็น แต่ว่าก็ก็เห็นเราซี้ไปนั่นว่าเฮียนอยู่หม้องนี้แหละว่าซี้ไปหม้องศาลปู่แหมปู่พญาเต่าแหมนะครับ
อืม
ผม
บ่แม่นเพิ่นอยากบอก บอกเลขบ่ บอกเลขต่องวดเด้อเนี่ยเอา
ก็บ่
หกห้า หกบาทห้าสิบ
ก็เป็นไปได้เออหกบาทห้าสิบได้
งวดที่แล้ว
อืม
ให้เงินสามสิบหกบาทไปซื้อประทัด
อืม
บัดทีนี้มาวินมาฝันอีก ฝันว่าพ่อใหญ่เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ส้ม
ครับ
เอาเงินให้ไปซื้อแกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ
อืม
หกบาทห้าสิบท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ก็คือหกห้าศูนย์เนาะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
อืม แม่น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับผมนี่ผมก็มาเว้าสู่ฟังนะครับ
ค่ะ
ความฝันมาความฝันก็คือความฝันเนาะครับ
แม่น อืม แต่ว่าเอฟ
ก็
ซี ก็ว่ามาวินฝันก็ผู้ใดฝันก็เว้าเลยแล้วก็ถ่ายคลิปให้
อืม อืม
เอฟ ซี เบิ่งนำเนาะก็
ครับ เพราะว่า
แบ่งปันล่ะ
เออ เวลามันอันนี้ออกมาแล้วมันมันสิเสียดายนำคนแล้วทีนี้
เข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อ
อ่า เออ เขาว่าเขาก็อย่าว่าผมเพราะว่า
<laughs> เนาะ
ผมก็อยากมาแบ่งปันมาเว้าสู่ฟังหามันเข้ามาล่ะมันมันเสียดายเนาะครับมันเสียดายฮะ
แต่ว่าก็แล้วแต่โชคแต่ดวงคนคือกันเนาะ
ได้ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ แมน
อืม
ครับ
โชคแต่ละคนดวงแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
บอกง่ายๆคือคนบ่รวยพร้อมกันเนาะ
อืม
อ่า ก็คือดวงแต่ละคนนี่ผู้ลางคนเขาบอกได้สามโตมาจั่งซี้เขาบอกก็บ่มัก
อืม
อืม เขาบอกสามโตเพิ่นบ่มักนำเขา มันออกมาเพิ่นจั่งเสียดาย
อืมนะครับ
อืม
แต่แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไงเนาะเพราะว่าที่ผมไปถ่ายตามศาลใหม่ๆนี่ถ้าเลขเลขโพจังไปศาลพนมไพรเนาะอยู่พนมไพรไหมเนี่ยต่อยเลขโพก็ไปเที่ยวต่างประเทศ
อ๋อศาลปู่ละเงิมนั่นบ่
เออพูดแล้วเงินสามโตเลยดิ
ศาลปู่ละเงิมนั่น
ที่ที่มาที่เห็นเห็นเลขโพ
อืมแต่ว่าข้อย ข้อยส่องเห็นอยู่เดะที่ว่าอั่นเป็นก้นแจกันบ่
แมนยุคคนแก่กัน
เออนั่นล่ะ
อืม
ก้นแจกันมีหยังหนึ่งหนึ่งศูนย์
มันมีหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็แปดห้า
แปดห้าแปดห้าอยู่ข้างล่าง
แมน
หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่แถวบน
แปดห้าในตัวใหญ่แต่ว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์นั่นตัวนี้น้อยอยู่ข้าง
เออตัวใหญ่ แม่น
ข้างบนนะครับ
อืม
ผมก็ขึ้นตัวเลขให้บัดนี้ตำเล่าแตกโป๊ะเลยศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืม เออมันออกศูนย์หนึ่งหนึ่ง
มี เอฟ ซี เมนเข้ามาอยู่เพิ่นเพิ่นเอ่อ
เพิ่นเสียดาย
เพิ่นเสียดายอยู่เพิ่นก็ไปใส่แต่แปดห้าห้าแปด
อืม
ก็มีเอ่อหนึ่งหนึ่งศูนย์เพิ่นบ่เอาเนาะ
ถ้าผู้ใดผู้ใดก็มีผู้บ่ได้ก็
อืม
มีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับท่านผู้ชม
แม่น
อ่าผู้มีบุญวาสนามีบุญเก้าหลายนะครับก็จะได้โชคได้ลาภ
อืมเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำ
อืมนะครับ
จั่งไปตามศาลต่างๆก็ไปหาแนวทางเนาะค่ะ
ก็ อืม ครับ
แต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็ดันด้นไปบ่ว่าสิเป็นยามมื้อคืนยามกลางวันก็ไปเนาะค่ะแดดๆก็ไป
อืม อืม
<laughs> ไปหา
มันมันก็จะมีมั่งนะครับบางศาลกับเขาบางศาลกับบ่เขา
ค่ะ
อันนี้คือทางช่องกับบ่บ่ได้การันตีว่ามันสิเข้าทุกเข้าทุกศาลว่าปู่เพิ่นสิให้สู่หม่องสู่บ่อน
แม่น
เพิ่นก็ให้บางศาลนี่ให้ให้งวดนี้อีกงวดต่อมา
อืมงวดถัดมาจั่งมาออก
เอ่อก็มีเป็นเลขค่อยก็มีนะครับหรือบางศาลนี่ให้ต่องวดก็มีนะครับบางศาลให้สามตัวแต่อ่าเลขเลขเป็นพี่น้องกันไหม
อืม
คือจังเลขโพอยู่ศาลปูตาผาขาวเห็นปะที่ที่ผมไปนะครับท่านผู้ชมศาลปูตาผ้าขาวซึ่งผมไปผมไปคนเดียววันนั้นไปคนเดียวตอนกลางคืนแล้วก็มีเลขโพที่เห็นเป็นหกแปดหนึ่งหนึ่งกับเกียรติผมก็เคยบอก เอฟ ซี นะครับว่าเป็นพี่น้องกันก็
แต่ว่าคันเว้าแบบมาวินมันก็คือหลายโต
อืม
เอฟ ซี ก็ว่าอยู่หลายโต
เออ
<laughs>
อืมมันมันก็กันไว้แน่นะครับ
แม่นค่ะ
<laughs> แล้วก็
ก็รู้ๆกันอยู่เอาเนาะเว้า
เออ แล้วก็ไอ้นั่นไหม หางประทัดล่นใส่หัวผมเต็มๆท่านผู้ชม
อืม
หางประทัดมันมีเลขแปดเจ็ดศูนย์บ่
แปดเจ็ดศูนย์
เออมันมันมาเข่าแปดเจ็ดหางประทัดหล่นล่วงมาใส่หัวผม
อืม แปด เจ็ด
นะครับ
ศูนย์
ซ้ำไม่น้ำไปจุดเลขทูบได้เห็นบ่เลขทูบเก้าแปดหนึ่งเก้ากับหก
อืม
ตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน
อืม
คัน
คันเป็นโรงเรียนมาวินเนาะค่ะอืม
ตีมัน มันก็ได้นะครับก็ประมาณนั้นอันนี้ก็คือ
อืมแม่นค่ะ
เราสู้กันฟังเนาะครับเนาะเพราะหลายหม่องหลายบอนเลขก็เข้าอยู่บางหม่องก็บ่เข้ามันก็เป็นของธรรมดานะครับทางทีมงานทางผมจังสีเนาะก็
อืม กับที่ว่าฝันนั่น
ไปหาแนวทางให้
ฝันคัน
เอฟ ซี ทางบ้าน
คัน
ที่อยู่ไกลอืม
ฝันแบบนี้ออกจั่งซี้ โอ๊ย คนมันก็นี่ตั่วเนาะ ฝันก็คือความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม ครับ
อั่น มาวินฝันหรือว่าป้าต๋อยฝันก็มาเว้าสู่ฟังแล้วก็มาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
ก็คือความฝันก็คือความฝันล่ะค่ะท่านผู้ชม
เออก็เว้าเว้าสู่กันฟังไป
ฝันตรงบางครั้งก็ตรง บางครั้งก็บ่ตรงเนาะ แม่นก็บ่แม่น เออ
อืม
มันเป็นช่วงจังหวะคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เลขฝันก็ประมาณนี้สรุปฝันได้ตัวเดียวแม่นบ่
อ่ะ ก็ก็มันมีก็ขี่มอไซค์คันคลิกละไปมานะ
อ๋อ มอไซค์คันคลิก
อืมที่ที่ในความฝันเด้
ทะเบียนรถมอไซค์คันคลิกอะเจ็ดหกหนึ่งสองนะคะ
อืม
ที่มาวินเพิ่นฝัน เจ็ดหกหนึ่งสอง แล้วก็ปู่ให้เงิน โอ้พ่อใหญ่ผู้เฒ่าให้เงินเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปซื้อแกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ หกบาทห้าสิบ ก็คือหกห้าศูนย์ กับเจ็ดหกหนึ่งสอง ทะเบียนรถแค่นั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
อืม
เนาะ
ก็
อืม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรด
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่า
แม่นค่ะ
อ่ามันก็ความฝันก็มาเว้าสู่ฟังมันสิเขาว่าเขาจังไดก็ก็ถือว่าฟังไว้เนาะอืม
อืม แต่ว่าฝันลางเที่ยนอนฝันนี่ ฝันอยู่แต่ว่าจำบ่ได้ท่านผู้ชม
อืม
ลางเที่ยน่ะจำได้ตั้งแต่ต้นฝันจนว่าจบเลยจำได้แม่นเลย
อืม อืมเออบักถุงเงินมันแล่นไปเห่าอย่างบนนะครับอืม
อืม ถุงเงิน
ไม่รู้เห็นมันเห็นอะไรไปเห่าถุงเงินหมาที่ผมเลี้ยงไว้อยู่นี่
ค่ะ
มีมีสองตัวนะครับ
อืม มีแบบมีตุ๋นมีหมูตุ๋น
มีมีสองตัวมี ตอนนี้นะครับมีสองตัวแต่ก่อนหน้านี้มีอยู่สามตัว
อืม
ไอ้มีไอ้น้องถุงเงินถุงทองถุงทองถุงทองนี่ตายนะครับ
ทอง เสียแล้ว ถุงทองเสียแล้ว
เออเออถุงทองนี่เสียแล้วนะครับเสียแล้วนะครับอืมเสียแล้ว
ถุงทองเสีย เหลือแต่ถุงเงินกับไอ้
เออถุงทองกับหมูตุ๋นนะครับ
หมูตุ๋น ไปทางไหนพุ่น ตัวหนึ่งเห่าอยู่พุ่น
เออเพิ่นก็แล่นไปนำกันล่ะกันตัวหนึ่งเฮาเพิ่นก็เฮาไปนำกัน
อืม แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เลี้ยงไว้ เวลาออกไปสวนจั่งซี้ก็แล่นนำป้าต๋อยดีดีไปเฝ้า
อืม
รดสวนจั่งซี้ รดหญ้ารดต้นบักเขือบักนี่ก็ไปนอนเฝ้า จนคันเจ้าของบ่มาก็คือบ่มา
อืมเลี้ยงเขาแล้วก็
มีหมู่
มันก็มีความผูกพันนะครับ
แม่นค่ะ
เลี้ยงหมา ก็มีความผูกพันกับหมาเลี้ยงงัวก็มีความผูกพันกับงัว
แต่ว่า คันบ่มีแนวกินก็บ่กินท่านผู้ชมเอ้ย
อ่า
กินยากกินยากหายก็มาวินมาวินกินข้าวกับแจ่วกันแล้ว
นั่นจังซั่นต้น
แต่ว่า
เป็นย่อง
<laughs> มันสองตัวนี่เออ
ย่องใส่ตะเกียวว่าดิบักตุนก็บักถุงเงินไปกินข้าวตะกับตับไก่ท่านผู้ชมเอ้ยผมก็กินข้าวกับแก้วไป
แม่นค่ะ
บัดนี้ก็เลยอ้วนตุอ้วนตุ้ยอ้วนอ้วนแก้ว
<laughs> อืม
<laughs> เอ่อบ่แม่นดอกครับอืม
เอาคนหากินเป็นอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมหมาไอ้โตบักถุงเงินกับบักตุนนี่มันหากินบ่เป็นหากินเองบ่เป็นเนาะ
อืม อืม อืม
ก็ต้องหาให้มันกิน
กินข้าวกับแก้วกับลวกผักไปนะครับน้ำบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ
เออเลี้ยงหยังก็ฮักอันนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมอืม พอได้มีหมู่
อืม
ค่ะว่าจั่งใดบัดทีนี้สรุปตัวเลขก็ส่ำนั้นล่ะเนาะที่ว่าเลขกันทะเบียนรถนะกลับไปพ่อใหญ่เพิ่นให้เงินไปซื้อแกง
นะครับก็ก็จะประมาณนั้นครับท่านผู้ชมในความฝันผมที่ผมฝันว่าได้ขับรถเครื่องนะครับขับรถเครื่องมอเตอร์ไซค์คันคลิกไปทำบุญใส่ทำบุญนะครับกับป้าต๋อยแล้วก็ไปเจอเจอคนแก่อยู่ข้างลำห้วยนะครับไม่ใส่เสื้อนะครับเป็นคนแก่หัวขาวเลยนะครับยางล้างคอมๆแล้วก็ให้เงินผมนะครับให้เงินผมไปซื้อว่าอยากกินแกงหน่อไม้หน่อไม้ดองใส่ไก่ภาษาบ้านผมก็แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เพิ่นอยากกินนะครับให้เงินผมไปหกบาทห้าสิบผมไปหาซื้อบ่มีก็เลยได้มาเฮ็ดมาแกงอยู่เฮียนเอาไปให้เพิ่นนะครับไปให้ที่นี่เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่เฮียนหลังนี้เฮียนเพิ่นซี้ไปมันมันเป็นแต่ว่าเป็นศาลที่เป็นศาลปู่พญาเต่าผมจำได้เลยในความฝันว่าเป็นศาลปู่พญาเต่าอืมนะครับก็นี่ครับตัวเลขก็คือมีทะเบียนรถเจ็ดหกหนึ่งสองแล้วก็นะครับที่ปู่ปู่ตาหรือว่าพ่อใหญ่ผู้นั้นเอาเงินให้ผมนะครับหกบาทห้าสิบให้ไปซื้อแกงก็คือเจ็ดหกหนึ่งสองแล้วก็หกห้าศูนย์ประมาณนั้นนะครับนะครับท่านผู้ชมอ่ะนะครับก็ความฝันนะครับของมาวินก็มาเล่ามาแบ่งปันเว้าสู่กันฟังนะครับกะที่เข้าบ่เข้าเลขลอตเตอรี่จังใดกะกะอย่าว่าผมเด้อครับก็คืออยากมาเว้าอยากมาแบ่งปันในนี่คือความตั้งใจของผมนะครับความฝันมาเล่าสู่ฟังนะครับสำหรับในช่วงปีใหม่ไทยนี่นะครับช่วงวันสงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกสนานให้มีแต่ความสุขนะครับก็ขับรถขับล่าเดินทางไปไสมาไสก็ให้ระวังนะครับให้ระวังเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุทุกปีเลยนะครับช่วงสงกรานต์เพราะว่าคน
ไปวัด พ่อใหญ่ผู้เฒ่า
กินเหล้าแล้วก็ขับรถ เฮาบ่กินเฮาขับรถ แต่ว่าผู้เขากินเขาผันมาส่วนเฮาก็มีนะครับอันนี้ ก็ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านทุกคนที่ไปเที่ยวสงกรานต์ทุกหม่องทุกบอนทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับ นะครับสุดท้ายนี้ก็ คงจะมีประมาณนี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง นะครับโชคดีเฮงๆปังๆ นะครับเปิดโชคเปิดดวงชะตาต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทย นะครับขอให้ มีโชคมีลาภ ของงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ปังๆร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อครับเด้อคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรงอ่า สำหรับมื้อนี้นะครับกับผมกับป้าต๋อยกับกราบลาเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต๋อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพ็ค Channel น้องน้ำ Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ